ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ช่วง
รังสิมัน
รังสิมัน
เล่าเรื่องผ
เล่าเรื่องผี
ี
พี่หนึ่ง
ฮะ
หนูกลัวพี่ละ
สวัสดีครับโถ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่รังสิมันเล่าเรื่องผีนะคะ
รู้ไปไม่เท่านั้นนะครับ
รู้ไปไม่เท่านั้นค่ะวันนี้ก็ยังอยู่กับที่กั้นเหมือนเดิมนะคะเว้นระยะกันแล้วก็กั้นไว้นะคะต่างต้องไม่วางใจซึ่งกันและกันนะคะ
ป้องกันในเรื่องของโควิดเนาะ
ใช่ค่ะ
ในช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
เข้าเรื่องค่ะเมื่อกี้ทำไมต้องรังสิมันเล่าเรื่องผีมันเกี่ยวอะไรยังไงคะวันนี้พี่หนึ่ง
วันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโลกหลังความตาย
ฮะพี่หนึ่งเคยไปเยือนมาแล้วเหรอ
พี่ไม่เคยแต่ก็เฉียด
จริงเหรอโอ้
เฉียดตาย
โลกหลังความตายจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวให้ผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะในรู้ไป
รู้ไปไม่เท่านั้น
ไม่เท่านั้น
เรื่องราวของโลกหลังความตายที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เป็นชื่อของบุคคลครับชื่อของตากะลียายกะลา
ค่ะ เขาคือใครคะพี่หนึ่งแล้วเกี่ยวอะไรกับโลกหลังความตายคะ
ก็เพราะว่าตากะลีกับยายกะลาเนี่ยเขามีหน้าที่อยู่ที่ป่าช้าครับ
เป็นผู้เฝ้าป่าช้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาบอกว่ามีตายายอยู่คู่หนึ่งเนี่ยนะครับใช้ชีวิตอยู่ในป่าช้าโดยทำหน้าที่เหมือนกับว่าทำหน้าที่เผาศพใครก็ตามจะให้ตากะลีกับยายกะลาเนี่ยนะไปเผาศพให้ก็จะต้องมีการวางอัดเอาไว้เพื่อเป็นค่าเผาศพ
มันต้อง มีค่าใช้จ่ายหน่อยนะคะค่าบริการ
เปรียบได้กับสมัยนี้ก็เป็นสัปเหร่อนั่นเองนะที่จะดูแลในเรื่องของการเผาศพส่วนใหญ่เนี่ยเวลาการเผาศพของอินเดียเนาะเขาจะเป็นการเผาศพแบบกองฟอนเราจะเห็นกันในข่าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเผาอยู่ริมแม่น้ำเผา
ค่ะ ค่ะ แม่น้ำคงคาใช่ไหมคะ
ใช่เผาอยู่ริมแม่น้ำคงคานะครับเขาเชื่อกันว่าแม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมไปสู่โลกแห่งสวรรค์นั่นเองทำให้ผู้ตายนั้นสู่สุคติแต่บางคนเนี่ยเขาก็จะต้องนำศพเนี่ยไปฝังไว้ที่ป่าช้าเวลานำศพไปไว้ที่ป่าช้าเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีผู้ที่ดูแลพอเวลามีศพไปปั๊บเนี่ยพวกแร้งกาต่างๆเนี่ยจะเข้าไปรบกวนฉะนั้นมีผู้เฝ้าป่าช้าเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเป็นการขับไล่นะสัตว์พวกนี้ไม่ให้มากัดกินศพที่ฝังเอาไว้นั่นเองในด้านหนึ่งครับตัวของตากะลีกับยายกะลาเนี่ยเป็นคติความเชื่อนะครับที่มีมานานแล้วคือคำว่ากาลีจริงๆแล้วไปพ้องกับพระแม่กาลีอันนี้เป็นเรื่องราวจริงๆ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
ที่ท่านเสถียรโกเศศได้มีเขียนเอาไว้ในหนังสือของท่านในคติของอินเดียเนี่ยเขามีการตั้งศาลเจ้าแม่กาลีไว้ด้านนอกของป่าช้าก่อนทางเข้าป่าช้าเพราะว่าพระแม่กาลีเนี่ยจะได้ป้องกันมิให้ดวงวิญญาณที่ฝังอยู่ในป่าช้าเนี่ยออกมารบกวนคน
ออกมาอาละวาดทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก่อนจะเดินเข้าป่าช้าก็จะมีการบูชาพระแม่กาลีเพื่อให้เกิดความเป็นสวัสดิมงคลเมื่อเดินเข้าไปแล้ววิญญาณร้ายก็ไม่ติดตามเราออกมาด้วยเพราะว่าได้รับ
การคุ้มครองจากพระแม่กาลีแล้ว
การคุ้มครองจากพระแม่กาลี
ค่ะ
ในอีกด้านหนึ่งครับตัวของพระศิวะเองเนี่ยก็มีพระนามอีกพระนามหนึ่งว่าพระการะนะการะไพรวะก็คือเป็นพระศิวะในภาคหนึ่งที่เป็นตามความเชื่อของตันตระหรือฮินดูโบราณเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นภาคของพระศิวะที่ภาคดุร้าย
เป็นอีกอวตารหนึ่งที่ดุร้ายเลยว่างั้นนะคะ
ใช่จะมีเขี้ยวถือหัวกะโหลกของมนุษย์นะบางทีก็จะทรงอาวุธต่างกันกระบองบ้างดาบบ้างแล้วก็จะมีสุนัขเป็นสุนัขสีดำเนี่ยนะคอยอยู่เสมอฉะนั้นครับตัวของพระกาลไพรวะเนี่ยก็คือตัวของตากาลาคำว่ากาลาตัวเนี้ยมาจากกาละก็คือพระนามของพระศิวะในภาคนี้นั่นเองซึ่งเขาก็มีการบูชากันเช่นเดียวกันคู่กับศาลของเจ้าแม่กาลีตัวของตากาลากับยายกาลีเนี่ยตามความเชื่อของเราเนี่ยก็คือเราจะสลับเพศกันบางทีเราก็จะได้ยินว่าตากาลียายกาลา
อืมค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ถ้าเป็นตามความเชื่อของทางนู้นเขาจะบอกว่าจะเป็นตากาลายายกาลีจะสลับกันนิดนึงอาจจะทำให้สับสนในส่วนของการฝังศพในป่าช้าเนี่ยเขาจะมีการทิ้งในเรื่องของอัฐหรือเบี้ยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มันมีการสืบเนื่องกันมาแต่โบราณและสังเกตนะครับเวลาที่ซื้อโลงศพมาให้กับผู้ตายนะเราเรียกว่าการซื้อบ้านก็จะมีการนำเงินใส่ไปที่โลงด้วยนอกจากใส่ที่ปากแล้วนะครับก็ใส่ไปที่โลงด้วยเพื่อเป็นการซื้อที่ซื้อทางเหมือนกับว่าไม่ให้ภูตผีวิญญาณอื่นเนี่ยเข้ามารบกวนเช่นเดียวกับที่ป่าช้าเหมือนกันมีเหมือนเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณตรงนั้น
ตากะลายายกาลี ค่ะ เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นที่อยู่ณตรงนั้นมีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาเบี้ยหรือเอาเงินไปวางเนี่ยจะทำให้คนตายเนี่ยไปเข้าฝันจนกว่าญาติเนี่ยจะซื้อที่ให้ซึ่งการที่เขาใช้เงินเนี่ยในสมัยโบราณเขาใช้เป็นเบี้ยจันเขาใช้ทั้งหมด33เบี้ยด้วยกันเพื่อเป็นเงินติดตัวหลังในโลกแห่งความตายโดยนัยยะของการวางในเรื่องของเบี้ยตรงนี้เนี่ยทำไมต้องเบี้ยเป็นเบี้ย33อัน
<laughs> ค่ะ ทำไมต้องเป็น3และ3
ถ้าเป็นตามคติความเชื่อของไทยก็จะเป็นการให้ระลึกถึงคุณแห่งบิดาและมารดาคุณบิดา21คุณพระบรรดา12รวมกันเท่ากับ33พอดี
ค่ะ ค่ะ 33
ในอีกในหนึ่งก็คือร่างกายของเราเนี่ยสังขารร่างกายเรามีอาการครบ32โลกความตายเป็น1ก็คือรวมเป็น33ให้ไปสู่สุคติภูมิในอีกด้านหนึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับป่าช้าเนี่ยไม่มีแล้วนะกลายเป็นที่อยู่ของคนเอาง่ายๆนะครับว่าคนกับผีเนี่ยเดี๋ยวนี้อยู่ด้วยกันนะ
อยู่ในพื้นที่เดียวกัน <laughs> อ่า
บางที่ซื้อบ้านแถมผี แต่จะมาถามว่าบ้านนี้ไม่มีผีไม่มีนะครับไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีคนตาย
ค่ะ
นะเพราะที่ตรงนั้นจะเป็นที่ป่าช้าเก่าก็ได้
ความตายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะคุณผู้ชม
ใช่ มีเรื่องหนึ่งที่ควรจะบอกกันคือในเรื่องของการปฏิบัตินะครับเมื่อเราเนี่ยจะนำศพไปฝังที่ป่าช้าก็จะต้องมีการทำกระทงขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณตรงนั้นแล้วก็ทำอีกหนึ่งกระทงเพื่อจะเป็นการเซ่นไหว้ตากะลายายกะลีและอีกหนึ่งกระทงครับเพื่อผู้ตายให้กินอิ่มแล้วจะได้กลับเข้าสู่บ้านหลังใหม่
ต้องทำทั้งหมดต่างกระทงนะคะ
3 กระทงด้วยกัน อันนี้คือธรรมเนียมที่เขาถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไร และจะมีน้องดาวกับ
และจะเป็น พี่พีทหรือเปล่า
ผม
<laughs> หรือไม่ใช่แล้ว
หรือ จะเป็นน้องพีทกับน้องดาว
อ๋อสลับกันวุ่นวายขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณผู้ชมจะงงนะคะ
ก็คงจะต้องติดตามกันนะและถ้าเกิดอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับก็เขียนคอมเมนต์กันมา
ค่ะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
เราจะหามาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ